สำหรับคนที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่ราคาไม่แพงครับวันนี้นำเสนอเลยแปลงนี้อยู่ในเขตของตำบลบ้านคาอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับแล้วราคาเสนอขายเนี่ยเพียงแค่ไร่ละ 250,000 บาทเท่านั้นบอกได้เลยนะครับว่าราคานี้แถวโซนนี้หาได้ยากมากๆครับพื้นที่โดยรวมของแปลงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย9ไร่ครับโดยที่เอกสารสิทธิ์เนี่ยก็เป็นโฉนดครุฑแดงด้วยซื้อถือขายนะครับรับรองว่าอุ่นใจเสมอเลยที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่ในเขตของชุมชนตำบลบ้านคาเราก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่รายล้อมนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียวเขตโซนนี้ส่วนมากแล้วครับเขาก็จะทำการเกษตรการเป็นพืชไร่พืชสวนนะครับในเรื่องของสภาพภูมิอากาศต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขตนี้นะครับจะเป็นเขตของภูเขาครับแล้วก็จะมีลำห้วยไหลผ่านอย่างเช่นลำห้วยท่าเคยครับก็เลยทำให้บรรยากาศแถวนี้ได้รับอิทธิพลเรื่องของความชื้นตามไปด้วยนะครับแล้วก็ชาวบ้านเป็นชาวบ้านเกษตรก็จะมีบ้านอยู่ตามรายทางเรื่อยมาเลยนะครับมีร้านค้าร้านขายจะหาซื้อของกินของใช้ก็สามารถจะซื้อได้จากร้านค้าที่อยู่ใกล้บ้านนะครับส่วนแปลงนี้ลักษณะการเดินทางนะครับเราสามารถเดินทางได้ตามเส้นถนนลาดยางนะครับ3208 ก็ได้หรือว่าจะ3087 ก็ได้นะครับมาที่ตำบลบ้านคาเลยนะครับแล้วแปลงนี้เข้าไปจากเส้นถนนทางหลวงชนบทเนี่ยเพียงแค่500 เมตรเท่านั้นแล้วก็การเดินทางนะครับต่อจากถนนทางหลวงชนบทมาจนถึงแปลงที่ดินนะครับจะเป็นถนนลูกรังนะครับซึ่งรถเนี่ยสามารถสวนกันได้สบายๆนะครับเป็นถนนที่กำลังรอการพัฒนาอยู่นะครับห่างจากถนนลาดยางก็500 เมตรนะครับก็คือเส้นถนนทางหลวงชนบทบ้านคานั่นเองนะครับแล้วแปลงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับรูปแปลงนะครับจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านไม่เท่าครับโดยที่ด้านหน้าครับจะหันหน้ามาทางด้านฝั่งทิศใต้จะมีหน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณ98 เมตรนะครับส่วนความลึกครับทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับจะอยู่ที่198 เมตรครับแล้วก็ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยจะมีความลึกอยู่ที่170 เมตรและสำหรับด้านท้ายปิดตูดนะครับจะมีความกว้างอยู่ที่53 เมตรครับส่วนที่ดินผืนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับ9ไร่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับราคาเพียงแค่ไร่ละ 250,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณสนใจเนี่ยสามารถที่จะลองเข้ามาชมได้เลยครับแปลงนี้อยู่ไม่ห่างจากตลาดชัดป่าหวายโรงพยาบาลสวนผึ้งระยะการเดินทางต่างๆเนี่ยก็เพียงแค่12 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับวิ่งตามเส้นถนน เพชรเกษมมาแยกตรงห้วยไผ่หรือว่าแยกเจดีย์หักก็ได้นะครับระยะทางจากถนนเพชรเกษมเนี่ย55 กิโลเมตรแล้วก็จากกรุงเทพผมขออนุญาตวัดที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับระยะการเดินทางเนี่ยเพียงแค่149 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อกับทางด้านทีมงานตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ